คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง สะเทือนรัฐบาลหน้า พายุกำลังก่อตัวอีกซีกโลก ไม่รู้จะพัฒนาเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น พัดมาถล่มไทยและประเทศอื่นๆด้วยหรือเปล่า ก็คงทราบกันแล้วกับข่าวเขย่าขวัญว่าสถาบันการเงินของสหรัฐสามแห่งปิดตัวลง Silvergate Capital Silicon Valley Bank ล่าสุด Signature Bank นับเป็นการล่มสลายของสถาบันการเงินครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่วิกฤตการเงินโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่คือขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง นึกถึงวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ แต่ครั้งนี้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินดีกว่าเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนมาก ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่ลุกลามกลับไปย่ำรอยเดิม อีกมุมถึงมีมาตรการทางการเงินดีกว่าเดิม แต่การเล่นแร่แปรธาตุก็มีประสิทธิภาพกว่าเดิมเช่นกัน ฉะนั้นยังวางใจไม่ได้ ล่าสุดแบงก์ชาติอังกฤษอนุมัติให้ เอช เอส บี ซี เข้าซื้อกิจการธนาคาร เอส วี บี ยู เค ในราคา หนึ่ง ปอนด์หรือ สี่สิบสอง บาท ในทางธุรกิจ เอส วี บี ยู เค ขาดทุนย่อยยับ แต่นี่คือการขายเพื่อรักษาเสถียรภาพระบบการเงินของอังกฤษ เริ่มขยายวงแล้วสิ จับตาดูสาขาของ เอส วี บี ในจีน เดนมาร์ก เยอรมนี อินเดีย อิสราเอล และสวีเดน จะประสบชะตากรรมเดียวกันหรือไม่ มีความพยายามปิดน้ำที่รั่วจากเขื่อนอยู่ ธนาคารกลางสหรัฐและบรรษัทประกันเงินฝากของรัฐบาลสหรัฐ ยืนยันร่วมกันว่าประชาชนที่ฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินทั้งสามแห่ง จะยังสามารถเข้าถึงเงินฝากได้เต็มจำนวน พูดง่ายๆ คือเงินที่ฝากไว้ยังอยู่ครบทุกดอลลาร์ แล้วจะจบหรือเปล่า แต่เหตุการณ์นี้ทำให้มูลค่าตลาดของธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐหายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามจุดห้า ล้านล้านบาท เท่ากับกรอบวงเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เพิ่งจะให้ความเห็นชอบไปก่อนหน้านี้ ก็ยังเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทย เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่า ผลกระทบต่อเสถียรภาพระบบการเงินของไทยมีอยู่อย่างจำกัดจำเขี่ย สาเหตุเพราะไม่มีธนาคารพาณิชย์ของไทยไปทำธุรกรรมโดยตรงกับ เอส วี บี และปริมาณธุรกรรมโดยรวมของกลุ่มแบงก์ของไทยในฟินเทคและสตาร์ทอัพทั่วโลกมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ที่สำคัญพบว่าธนาคารพาณิชย์ไทยไม่มีการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล แบงก์ชาติเอาตัวเลขฐานะของแบงก์ไทยออกมายืนยัน โดยเฉพาะเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง โดยมีเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ สภาพคล่องสูงถึงร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม มีหนี้ด้อยคุณภาพในระดับต่ำที่ร้อยละ สองจุดเจ็ดสาม ขณะที่เงินสำรองต่อหนี้ด้อยคุณภาพสูงถึงร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า พรชัยถีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า เหตุการณ์นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง แม้แต่ในสหรัฐก็กระทบแค่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของประเทศในระยะสั้น ไม่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นๆ หรือระบบการเงินของประเทศสหรัฐทั้งประเทศ ถึงจะออกมายืนยันกันครบทุกหน่วยงาน แต่นับตั้งแต่โควิดบุกโลกเมื่อสามปีก่อน ก็มีเหตุการณ์นี้ที่บีบหัวใจคนทั้งโลก ต้องใจตุ้มๆต่อมๆ ว่าจะโดนด้วยไหม เพราะในยุคนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ความคิด ความเชื่อที่เป็นพื้นฐานดั้งเดิมอาจจะใช้ไม่ค่อยได้แล้ว มันเป็นยุคที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประเทศไทยเคยเจ็บหนักเข้า ไอ ซี ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้ง ไฟแนนซ์ทยอยล้ม กลายเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์วิกฤตเศรษฐกิจลุกลามไปทั่วโลก คนที่อยู่ร่วมสมัยยากที่จะลืม ความยากลำบากในช่วงเวลานั้น ถ้าลองไปดูสาเหตุของแบงก์ เอส วี บี ถูกแห่ถอนเงินจนขาดสภาพคล่อง ล้มทั้งยืน ก็น่าจะมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดขึ้นดอกเบี้ยไม่หยุด และมีแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยไปอีก จนอาจจะถึง หกเปอร์เซ็นต์ เพื่อกดเงินเฟ้อให้ลงมาอยู่ในระดับที่พอใจให้ได้ มาที่ เอส วี บี มีปัญหาตรงที่โครงสร้างฐานลูกค้าที่มีการกระจุกตัวอยู่ที่กลุ่มสตาร์ทอัพและธุรกิจร่วมลงทุน และมีการบริหารสินทรัพย์ผิดพลาด เงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปลงทุนตราสารหนี้ โดยนำเงินฝากกว่า เก้าจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ที่มีอยู่ สองจุดศูนย์เก้า แสนล้านดอลลาร์ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และเอกชนระยะยาว ขณะที่เงินฝากส่วนใหญ่เป็นเงินฝากระยะสั้น และเป็นเรทแบบอัตราดอกเบี้ยลอยตัว เมื่อต้องเจอกับเฟดที่ขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องไม่หยุด ทำให้ต้นทุนดอกเบี้ยเงินฝากของแบงก์จึงเพิ่มขึ้นปรูดปราด แต่ราคาพันธบัตรรูดต่ำลงเรื่อยๆ สวนทางดอกเบี้ย จนนำไปสู่การขาดทุนย่อยยับ ในยุคอินเทอร์เน็ตครองโลก ทำให้สถานการณ์ของแบงก์ย่ำแย่รวดเร็ว เพราะมีการโยกถอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ไม่ต้องเดินทางไปแบงก์ เข้าแถวถอนเงินเหมือนสมัยก่อน มองปัญหาแบงก์ในอเมริกา ก็ต้องหันกลับมาทบทวนตัวเราครับ ปัญหาเงินเฟ้อทำให้ดอกเบี้ยสหรัฐอยู่ในช่วงขาขึ้น แม้จะเจอกับปัญหาโควิด แต่เฟดก็ไม่บันยะบันยังที่จะขึ้นดอกเบี้ย เพราะราคาน้ำมันทั่วโลกสูงจากสงครามยูเครนรัสเซีย ส่งผลให้ข้าวของราคาแพง ดอกเบี้ยขาขึ้นของสหรัฐมีผลกระทบกับค่าเงินหลายสกุล รวมทั้งเงินบาทที่ผันผวน ว่ากันเรื่องเงินเฟ้อ นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกมองว่า คือมะเร็งร้ายทางเศรษฐกิจ ถ้าประเทศไหนปล่อยให้เงินเฟ้อในประเทศสูงขึ้น ประเทศนั้นก็เตรียมม้วนเสือทางเศรษฐกิจได้ ไทยเองก็มีภาวะเงินเฟ้อสูง เป็นผลจากสงครามรัสเซียยูเครน แต่ขณะนี้เอาอยู่ แต่นั่นเป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบ ที่น่าหวั่นใจคือปัจจัยภายใน ถ้าหันไปไล่ๆดูนโยบายหาเสียงแต่ละพรรคการเมือง จะพบสัญญาณที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ลด แลกแจกแถม ประชานิยมทั้งสิ้น เงินภาษีทั้งนั้น หากนโยบายเหล่านี้ถูกนำไปปฏิบัติจริง เป็นนโยบายของรัฐบาล ประชาชนส่วนหนึ่งรอรัฐเลี้ยงดูอย่างเดียว หากปล่อยให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยวิธีนี้ นั่นแหละครับ เงินเฟ้อก็อาจจะตามมา รัฐบาลหน้าพรรคไหนมีบุญวาสนาได้เข้ามา ก็เตรียมตัวไว้ งานยากรออยู่ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost